ย้อนไปในสมัยยุค แปดสิบ นะครับ มีวงดนตรีชื่อวง President ต้องถามก่อนว่ารู้จักกันบ้างไหมครับเพราะว่าเมื่อก่อนนั้นเขาก็โด่งดังเหมือนกันที่สำคัญเนี่ยวง President เนี่ยเคยเล่น backup ให้กับคาราบาวในสมัยก่อนและสมาชิกของคาราบาวก็เคยอยู่ในวง President อย่างเช่นเล็กคาราบาวแบบเนี้ยก็อยู่วง President มาหรือออสมือเบสก็เคยอยู่วง President แล้วก็ President อีกหลายคนเนี่ยช่วยคาราบาวเล่นดนตรีแล้วก็ออกไปทัวร์คอนเสิร์ตที่สหรัฐอเมริกาด้วยแต่ที่แอดมินจะพูดนี้คงไม่ได้พูดถึงวง President แต่จะมาพูดถึงนักร้องคนหนึ่งซึ่งเคยอยู่ในวง President พอบอกชื่อกันออกมาเนี่ยทุกคนนั้นรู้จักกันเลยนะครับนักร้องคนนั้นก็คือตู้ดิเรก อมาตยกุลแน่นอนนะครับเมื่อก่อนนั้นเขาดังจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพลงประจำตัวของเขาในสมัยนั้นเลยนะครับที่เขาร้องก็คือเพลงสาวบางโพนี่แหละและเอกลักษณ์ของเขาก็คือว่าลีลาการเต้นนี่แหละเรียกกันว่าสุดๆจริงๆเลยยิ่งเมื่อก่อนนั้นต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าการเต้นแบบเบรกแดนนี้กำลังดังและตู้ดิเรก อมาตยกุลเนี่ยเป็นคนที่เต้นแบบที่เรียกกันว่าทุกส่วนของร่างกายนั้นไปหมดจนกระทั่ง ได้รับฉายาว่ามนุษย์ไร้กระดูกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเล่าความตามอดีตจะมาพูดถึง ตู้ดิเรก อมาตยกุลให้ท่านผู้ชมนั้นรู้จักย้อนอดีตกันนิดนึงถ้าใครเคยดูใครเคยฟังเพลงเขาก็คิดว่ายังพอจำกันได้แต่ว่าประวัติเขาเป็นอย่างไรลองมาดูกันนะครับ
ชุดโกหน้าคมผมยาวต้องตาโอ้สาวบางโพนั้นโก้จริง ยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมองข้ามถามใครดูได้สวยไปทุกสิ่ง รูปทรงและสง่าหน้าตางามจริงจริงได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ สวย ที่สุด ฝนสะทกตก
ดิเรกอมาตยกุลหรือชื่อเล่นว่าตู้นี้ต้องบอกว่าเป็นหลานชายของมาริสาอมาตยกุลหลายคนอาจจะไม่รู้จักว่าเอ๊ะมาริสาอมาตยกุลนี้คือใครทำไมนามสกุลแบบนี้อ่ะย้อนกลับไปหลังๆอีกให้ท่านผู้ชมนั้นได้ทราบกันมาริสาอมาตยกุลเนี่ยเป็นนักร้องวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ก็คือวงสุนทราภรณ์นี่แหละและเพลงประจำตัวของเขาเลยที่เป็นเพลงดังที่สุดเนี่ย ก็คือเพลงริมฝั่งน้ำนี่แหละพอพูดถึงแบบนี้เนี่ยเชื่อว่าคนรุ่นก่อนๆนั้นรู้จักแน่นอนกับเพลงริมฝั่งน้ำแม่มันเป็นเพลงที่จังหวะดีจริงๆเลยและก็เป็นเพลงดังในสมัยก่อนด้วยนี่แหละมาจากมาริสาอมาตยกุลและหลานชายของเขาก็คือ ดิเรก อมาตยกุลนี่แหละที่หลายคนเรียกกันว่าตู้ตู้ตู้ดิเรกบ้างแบบนั้นดิเรก อมาตยกุลนั้นเข้าศึกษาชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนวัดสุทธิวรารามแล้วก็วิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ชื่อในสมัยก่อนนะครับซึ่งปัจจุบันก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาตู้ดิเรกนั้นก็ไปเรียนที่นั่นที่สำคัญก็คือว่า เขายังไม่ได้เป็นนักร้องนะครับแต่เขาเป็นนักฟุตบอลเพราะว่าเขาไปเล่นฟุตบอลในตำแหน่งผู้รักษาประตูสังกัดสโมสรฟุตบอลราชประชาในสมัยนั้นของหม่อมราชวงศ์เจตจันทร์ประวิตรเมื่อก่อนนั้นดังจริงๆเลยสโมสรราชประชาการเป็นผู้รักษาประตูของตู้ดิเรกเนี่ยตั้งแต่เขาเล่นบอลมาเนี่ยก็เป็นมาตั้งแต่ เรียนที่โรงเรียนสามเสนแล้วก็มาต่อปานพันธ์ที่สำคัญก็คือว่า พอไปเกณฑ์ทหารแล้วเนี่ยพออายุประมาณสักยี่สิบเนี่ยไปเกณฑ์ทหารแล้วไม่ติดตอนนั้นก็อยากเป็นทหารเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ติดก็เลยหันกลับไปเล่นบอลใหม่แล้วก็เพื่อนฝูงที่เล่นเนี่ยก็พากันไปอยู่ที่สโมสรราชประชานี่คือที่มาที่ไปว่าทำไมตู้ดิเรกนั้นถึงได้ไปอยู่กับสโมสรราชประชาก็คิดว่าเอาละเอาดีทางกีฬานี่แหละเล่นกันแบบจริงจังเลยแต่กลายเป็นว่าชีวิตกลับพลิกผันมาเป็นนักร้องเฉยตู้ดิเรกบอกว่าตอนนั้นเล่นถ้วยกอเล่นกับทีมตำรวจเพราะว่าไปอยู่ราชประชานั้นผู้รักษาประตูก็เยอะเหลือเกินแบบนั้นแล้วก็เก่งๆทั้งนั้นฝีมือเราอาจจะไม่ถึงก็ได้ตู้ดิเรกก็พูดกันแบบนี้ในสมัยนั้นก็เลยมาเล่นอยู่กับทีมตำรวจแต่ว่าลูกเจ้าของสโมสรราชประชาเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบดนตรีที่สโมสรราชประชาตอนนั้นก็มีเปียโนมีกีตาร์อยู่ด้วยเขาก็เลยมารวมวงกันแล้วตัวเองนั้นก็ไปนั่งเล่นด้วยมันก็มีนักฟุตบอลหลายคนที่ไปอยู่ที่นั่น รวมตัวกันตั้งวงได้เรียกว่าพอซ้อมเสร็จก็มีการร้องเพลงเล่นดนตรีกันแต่ตัวเองเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่เป็นอะไรเลยดูแล้วมันก็สนุกเอาละไปมั่วๆกับเขาหน่อยเรียกกันว่าไปตีกลองทอมเคาะไปเคาะมาก็มีคนบอกว่าตัวเองนั้นคงร้องเพลงไม่ได้แน่คนนั้นก็คือเสมอจิตโอดจันทร์เหมือนกับเป็นทีเล่นทีจริงนี่แหละบอกว่าชาตินี้ตู้ดิเรกเนี่ยคงร้องไม่เป็นหรอกแซวกันเล่นๆแบบนี้มันก็เลยเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองนั้นไปฝึกร้องเพลงเรียกกันว่าเลิกเตะบอลเลยกลับไปหาเพื่อนที่บ้านเขาเล่นดนตรีก็เลยพาไปฝึกร้องเพลงเพลงแรกที่ให้ร้องเนี่ยเป็นเพลงฝรั่งเรียกกันว่าร้องแล้วเนี่ย มันฝึกได้ดีมากๆเลยตอนนั้นบอกว่าเสียงมันหนักๆเบาๆสูงๆดังๆและตัวเองก็มีแรงดีด้วยเพราะว่าเล่นบอลมาแบบนั้นเพลงฝรั่งที่ร้องนั้นก็เป็นของแกรนแฟรงค์เลโรสชื่อเพลง Closer to Home เรียกกันว่าได้เพลงนี้นี่แหละทำให้ตู้ดิเรกอมาตยกุลนั้นร้องเพลงได้แล้วก็เป็นเพลงหากินเลยหลังจากนั้นแล้วตัวเองก็มาอยู่กับวง Generation ทำเทปเพลงแรกเนี่ยก็คือเพลงกระบี่ไร้เทียมทานเรียกว่าตอนนั้นหนังกระบี่ไร้เทียมทานกำลังดังแล้วก็มีอยู่สามเจ้าที่ทำอยู่อย่างเช่นดอนสอนระเบียบวงดิโอเปียมและก็ของตัวเองแต่ว่าเพลงกระบี่ไร้เทียมทานนั้นของตัวเองจะได้รับความนิยมมากกว่าเพราะว่าเนื้อร้องมันชัดเจนแล้วก็มันกว่าอีกด้วยพอแจ้งเกิดจากเพลงกระบี่ไร้เทียมทานก็มาดังเพลงสาวบางโพนี่แหละที่มาอยู่กับวงเพรสซิเดนท์ตอนที่อยู่กับวง Generation เนี่ยวงนั้นไปเล่นที่มาเก๊าหกเดือนเล็กคาราบาวก็เลยมาตามให้ตัวเองนั้นไปอยู่กับวงเพรสซิเดนท์นี่คือที่มาที่ไปที่เข้าไปอยู่ในวงเพรสซิเดนท์ก็ไปร้องเพลงพวก soul funky ที่คนนั้นชอบในยุคนั้นพอมาสักพักหนึ่งก็ร้องคู่กับอ้วนวรุณีสุนทรีสวัสดิ์นี่แหละและเพลงชุดแรกก็เลยออกมาคือเด็กฮาร์ดฉันไม่สนในอัลบั้มนี้นี่คือที่มาที่ไปของตู้ดิเรกอมาตยกุลที่ผ่านมาในชีวิตตั้งแต่เป็นนักฟุตบอลและพลิกผันมาเป็นนักร้องอยู่ในวงเพรสซิเดนท์ที่มาที่ไปรวมกระทั่งเพลงดังสาวบางโพที่ทำให้ตู้ดิเรกนั้นดังขึ้นมามาตอนหลังก็ได้ออกอัลบั้มเดี่ยวของตู้ดิเรกนั้นออกมาหลายอัลบั้มเหมือนกัน และก็ชูจุดเด่นคือการเต้นของตู้ดิเรกอมาตยกุลนี่แหละที่มาที่ไปประวัติต่างๆก็จะเป็นแบบนี้ในปัจจุบันนั้นตู้ดิเรกอมาตยกุลก็หันไปเป็นนักแสดงบ้างแบบนั้นนะครับที่ผ่านมาในสมัยก่อนเข้าไปสังกัดของดีด้าสยมสังวริบุตรแล้วก็แสดงภาพยนตร์อีกหลายเรื่องเป็นตัวประกอบอะไรพวกนี้ชีวิตส่วนตัวเนี่ยเขาสมรสกับชานดาอมาตยกุลแต่ว่าภรรยาของเขาได้เสียชีวิตไปที่สำคัญก็คือว่าด้วยความเสียใจของดิเรกอมาตยกุล ก็มีการร้องเพลงไว้อาลัยต่อหน้าศพของภรรยาที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมากับดิเรกอมาตยกุลนี่คือที่มาที่ไปประวัติต่างๆมาพูดมาคุยให้ท่านผู้ชมนั้นได้ทราบกันถ้าใครจำตู้ดิเรกอมาตยกุลได้จำวงเพรสซิเดนต์ได้ก็ถือว่าเป็นการย้อนอดีตให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งกับเล่าความตามอดีตนะครับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ